ทุกคนชีวิตอินสแกนวันนี้เราจะได้เห็นแสงกันไหมคะ ลิบหลี่เหลือเกิน ดูเมฆหมอก <laughs> หมอกจริงๆนะคะ ไม่ใช่หมอกควันจากการเผาไหม้หรือสิ่ง มลพิษมลภาวะ ด้วยสภาพอากาศจากควันท่อรถยนต์ ควันเผาไหม้ป่าต่างๆ อันนี้คือหมอกควันจริงๆค่ะ ไม่เห็นเลย ไม่เห็นฝั่งกระนู้นนะคะ เมื่อวานนี้หิมะตกตอนสี่โมงกว่าๆนะคะ ตกหนักมาก คือเขาเป็นหิมะปรุยๆอ่ะ แบบนี้ดู แบบนี้จ้า ปรุยๆแบบนี้เลย สวยค่ะ ไปแล้วจ้า ขอบคุณ